สวัสดีจ้าทุกๆท่าน วันนี้สามีส้ม เขาก็ซื้อของได้ถูกอีกแล้วละจ้า ของวันนี้เขาซื้อมาก็มีไก่ ไก่ยังไม่ได้อบ ไก่หนึ่งตัว แล้วก็มะเดื่อ มะเดื่อสองแพ็ค แล้วก็มะเขือเทศเล็กหนึ่ง แล้วก็ผัก เขาเรียกอะไร บรอกโคลีอะไร สองแพ็ค ทั้งหมดหกอย่างจ้า หกอย่าง บิลมาที่ 2 ปอนด์กว่า ถูกมากๆเลยจ้า ของที่เห็นอยู่นี้ แค่ 200 บาทเองจ้า สุดยอด สุดยอด ขอบคุณนะจ้าเพื่อนๆที่รับฟังรับชมจ้า สวัสดีจ้า